ไฟฟ้ากระแสสลับ ไฟฟ้ากระแสสลับคืออะไร ไฟฟ้ากระแสสลับ หมายถึงกระแสที่มีทิศทางไปและกลับตลอดระยะเวลา มีการสลับขั้วบวกและลบกันอยู่ตลอดเวลา ไม่เหมือนกระแสตรงที่ไฟฟ้าจะไหลไปในทิศทางเดียวและไม่ไหลกลับ เช่น ไฟฟ้าที่ได้จากถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ของรถยนต์ เป็นต้น ไฟฟ้ากระแสสลับจึงเป็นไฟฟ้าที่เหมาะสำหรับบ้านเรือนหรือธุรกิจอุตสาหกรรมที่ใช้ไฟฟ้าปริมาณมากๆนั่นเอง แหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ ไฟฟ้ากระแสสลับเป็นกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนจากแหล่งจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆ โดยมีการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาตลอดเวลา สำหรับแหล่งจ่ายไฟฟ้านั้นมาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับชนิดหนึ่งเฟส หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับชนิดสามเฟสนั่นเอง ไฟฟ้ากระแสสลับมีสองประเภทหลักๆ คือ ไฟฟ้ากระแสสลับเฟสเดียว ไฟฟ้ากระแสสลับเฟสเดียว ลักษณะการเกิดไฟฟ้ากระแสสลับคือ ขดลวดชุดเดียวหมุนตัดเส้นแรงแม่เหล็ก เกิดแรงดันกระแสไฟฟ้า ทำให้กระแสไหลไปยังวงจรภายนอก โดยผ่านวงแหวนและแปลงฐานดังกล่าวมาแล้ว จะเห็นได้ว่าเมื่อออกแรงหมุนลวดตัวนำได้หนึ่งรอบ จะได้กระแสไฟฟ้าชุดเดียวเท่านั้น ถ้าหากต้องการให้ได้ปริมาณไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ก็ต้องใช้ลวดนำหลายชุดไว้บนแกนที่หมุน ดังนั้นในการออกแบบขดลวดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ ถ้าหากออกแบบขดลวดบนแกนให้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชุด แล้วจะได้กำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ไฟฟ้ากระแสสลับสามเฟส ไฟฟ้ากระแสสลับสามเฟส เป็นการพัฒนามาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับชนิดสองเฟส โดยการออกแบบจัดวางขดลวดบนแกนที่หมุนของเครื่องกำเนิดนั้นเป็นสามชุด ซึ่งแต่ละชุดนั้นวางห่างจากกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาทางไฟฟ้า ไฟฟ้ากระแสสลับที่ใช้ในบ้านพักอาศัย ส่วนใหญ่ใช้ไฟฟ้ากระแสสลับเฟสเดียว ระบบการส่งไฟฟ้าจะใช้สายไฟฟ้าสองสาย คือ สายไฟฟ้าหนึ่งเส้น และสายศูนย์ หรือนิวทรัล หรือเราเรียกกันว่าสายดินอีกหนึ่งสาย สำหรับบ้านพักอาศัยในเมืองบางแห่งอาจจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดพิเศษ จะต้องใช้ไฟฟ้าชนิดสามเฟส ซึ่งจะให้กำลังมากกว่า เช่น มอเตอร์เครื่องสูบน้ำในการบำบัดน้ำเสีย ลิฟต์ของอาคารสูงๆ เป็นต้น เครื่องกำเนิดกระแสสลับเป็นยังไง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ เครื่องกำเนิดกระแสสลับ คือเครื่องที่ก่อกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ ประกอบด้วยขดลวดหมุนอยู่ในสนามแม่เหล็ก ปลายทั้งสองของขดลวดนี้ต่อกับวงแหวน ปลายละอัน วงแหวนแต่ละอันมีแปรงแตะและมีสายไฟฟ้าต่อจากแปรง เพื่อนำเอาไฟฟ้าไปใช้ ส่วนประกอบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้น ประกอบด้วยส่วนนอก ซึ่งอยู่กับที่เรียกว่าตัวนิ่ง มีขั้วแม่เหล็กไฟฟ้าติดอยู่กับตัวนิ่งนี้ ขั้วแม่เหล็กนี้อาจติดไว้หนึ่งคู่ คือขั้ว N ขั้วหนึ่งและขั้ว S อีกขั้วหนึ่ง หรือสองคู่หรือสามก็ได้ ขั้วแม่เหล็กเหล่านี้จะเรียงสลับกันไป ส่วนขดลวดนั้นพันอยู่รอบๆตัวหมุน ซึ่งหมุนอยู่ตรงกลาง ไฟฟ้าหนึ่งรอบนั้นเกิดจากการที่ขดลวดเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็กของขั้วแม่เหล็ก N และ S หนึ่งคู่ เมื่อลวดเคลื่อนที่ผ่านสนามแม่เหล็กของขั้ว N หนึ่ง S หนึ่ง จะได้ไฟฟ้าออกมาหนึ่งรอบ และเมื่อผ่านสนามแม่เหล็กของคู่ N สอง S สอง จะได้ไฟฟ้าออกมาอีกหนึ่งรอบ ดังนั้นถ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีขั้วแม่เหล็ก เอ็น เอส เพียงคู่เดียว เมื่อขดลวดหมุนตัวไปหนึ่งรอบ จะได้ไฟฟ้าออกมาหนึ่งรอบ และถ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีขั้วแม่เหล็กสองคู่ เมื่อขดลวดหรือตัวหมุนไปครบหนึ่งรอบ จะได้ไฟฟ้าออกมาสองรอบ ดังตัวอย่างภาพประกอบต่อไปนี้นั่นเองค่ะ วงจรไฟฟ้ากระแสสลับประกอบด้วยอะไรบ้าง วงจรไฟฟ้ากระแสสลับประกอบด้วยเครื่องกำเนิดกระแสสลับและส่วนประกอบอีกสามอย่างคือ หนึ่ง ตัวต้านทาน สอง ตัวจุ และ สาม ตัวเหนี่ยวนำ ค่ายังผลของกระแสคืออะไร ค่ายังผลของกระแสในการวัดค่าไฟฟ้าของกระแสสลับ ถ้าใช้เครื่องวัดไฟฟ้าหรือแอมมิเตอร์ กระแสตรงมาวัด เข็มชี้ของแอมมิเตอร์จะเบนกลับไปกลับมา ทั้งนี้เนื่องจากกระแสไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงและไหลกลับไปกลับมาตลอดเวลา การวัดค่ากระแสไฟฟ้าของกระแสสลับจึงทำได้ดังต่อไปนี้ จากรูปให้กระแสสลับ I เคลื่อนที่ผ่านความต้านทาน R และกระแสตรง I เคลื่อนที่ผ่านความต้านทาน R เช่นกัน ถ้าในเวลาที่เท่ากัน กระแสสลับ I ทำให้ความต้านทาน R เกิดพลังงานความร้อน เท่ากับพลังงานความร้อนที่กระแสตรง I ทำให้เกิดกับความต้านทาน R เช่นเดียวกัน ค่าของกระแสตรง I จะใช้แทนค่าของกระแสสลับ I ในทำนองเดียวกัน ค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าของกระแสตรง จะนำมาใช้เป็นค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าของกระแสสลับได้เช่นเดียวกัน ซึ่งจะเรียกค่าที่นำมาใช้แทนกันนี้ว่า ค่ายังผล หรือค่ามิเตอร์ ทั้งนี้เพราะมิเตอร์ของกระแสสลับจะปรับค่าที่วัดได้ให้เป็นค่ายังผล เพื่อสะดวกในการอ่านค่านั่นเอง ความต่างศักย์สำหรับเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับ ความต่างศักย์ระหว่างสองจุดใดๆ มีวิธีคิดคล้ายกับกระแสตรง ซึ่งยังคงใช้กฎของโอห์ม คือความต่างศักย์เท่ากับกระแสคูณความต้านทาน การผลิตไฟฟ้ากระแสสลับ การผลิตไฟฟ้ากระแสสลับ หลักการทำงาน เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับทำงานโดยอาศัยหลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าของฟาราเดย์ เมื่อขดลวดตัวนำเคลื่อนที่ตัดผ่านสนามแม่เหล็ก จะเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำในขดลวด ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลในวงจร ในส่วนของแหล่งผลิต ไฟฟ้ากระแสสลับส่วนใหญ่ผลิตจากโรงไฟฟ้าต่างๆ เช่น โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน โรงไฟฟ้าพลังน้ำ โรงไฟฟ้าพลังงานลม และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โดยโรงไฟฟ้าเหล่านี้จะใช้แหล่งพลังงานที่แตกต่างกัน เพื่อหมุนกังหันหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งจะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมา ระบบไฟฟ้าสามเฟส ในระบบไฟฟ้ากระแสสลับส่วนใหญ่ มักใช้ระบบไฟฟ้าสามเฟส ซึ่งประกอบด้วยขดลวดสามชุด ที่วางอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกัน ทำให้ได้กระแสไฟฟ้าสามชุด ที่มีเฟสต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานั่นเองค่ะ การส่งไฟฟ้ากระแสสลับ การส่งไฟฟ้ากระแสสลับจะต้องมีในส่วนที่เรียกว่าหม้อแปลง การส่งไฟฟ้ากระแสสลับในระยะทางไกลจำเป็นต้องใช้หม้อแปลงไฟฟ้า เพื่อเพิ่มหรือลดแรงดันไฟฟ้า หม้อแปลงจะช่วยลดการสูญเสียพลังงาน เนื่องจากความต้านทานของสายส่ง การส่งไฟฟ้ากระแสสลับ ระบบส่งจ่ายไฟฟ้า ระบบส่งจ่ายไฟฟ้าจะประกอบด้วยสถานีไฟฟ้าแรงสูง สถานีไฟฟ้าแรงสูง และสายส่งไฟฟ้าแรงสูง โดยไฟฟ้าที่ผลิตได้จากโรงไฟฟ้าจะถูกส่งผ่านสถานีไฟฟ้าแรงสูง เพื่อเพิ่มแรงดันไฟฟ้า จากนั้นจะส่งผ่านสายส่งไฟฟ้าไปยังสถานีไฟฟ้าแรงสูงอีกแห่งหนึ่ง เพื่อลดแรงดันไฟฟ้าก่อนที่จะจ่ายให้กับผู้บริโภค ข้อดีของการส่งไฟฟ้ากระแสสลับ การส่งไฟฟ้ากระแสสลับมีข้อดีคือ สามารถส่งในระยะทางไกลได้ โดยสูญเสียพลังงานน้อยกว่าไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้หม้อแปลง เพื่อปรับแรงดันไฟฟ้าให้เหมาะสมนั่นเอง การใช้งานไฟฟ้ากระแสสลับ การใช้งานไฟฟ้ากระแสสลับ เครื่องใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้ากระแสสลับถูกนำมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ในครัวเรือนและอุตสาหกรรม เช่น หลอดไฟ เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และเครื่องจักรต่างๆ มอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น มอเตอร์ในเครื่องจักร มอเตอร์ในรถยนต์ไฟฟ้า และมอเตอร์ในระบบขนส่งสาธารณะค่ะ ระบบพลังงานหมุนเวียน ไฟฟ้ากระแสสลับยังถูกนำมาใช้ในระบบพลังงานหมุนเวียน เช่น การแปลงไฟฟ้ากระแสตรงจากแผงโซลาร์เซลล์ หรือแบตเตอรี่เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เพื่อใช้งานในระบบไฟฟ้าค่ะ เพื่อนๆสามารถศึกษาได้จากสมการข้างต้นเลยนะคะ นี่คือสมการที่ใช้ในการคำนวณ และการคิดค้นหาเกี่ยวกับโจทย์ของไฟฟ้ากระแสสลับ มีทั้งในหนังสือเรียนวิชาฟิสิกส์ และในอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปเลยค่ะ ค่ะ และนี่คือตัวอย่างประกอบของโจทย์การหาคิดคำนวณไฟฟ้ากระแสสลับค่ะ เพื่อนๆสามารถศึกษาได้อย่างละเอียดจากหนังสือเรียนรายวิชาฟิสิกส์ได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับกันไปแล้ว เรามาสรุปกันให้เข้าใจง่ายๆ สั้นๆ ได้ดังนี้ค่ะ สรุปได้ว่าไฟฟ้ากระแสสลับทั้งสองประเภท มีความสำคัญในการใช้งานที่แตกต่างกัน โดยไฟเฟสเดียวเหมาะสำหรับครัวเรือนทั่วไป ส่วนไฟสามเฟสเหมาะสำหรับงานที่ต้องการกำลังไฟฟ้าสูง เช่น โรงงานอุตสาหกรรมค่ะ จัดทำและนำเสนอโดย นาย Baramee Burisaeng ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง นางสาวพัชริดาเนียมพันธ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง นางสาวเกษราแก้วลอย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ